นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โสฬสมังคะลัญเจวะ นวโลกุตตระธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จัตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม โสฬสมังคลัญเจวะ นวโลกุตตรธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จัตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม โสฬสมังคลัญเจวะ นวโลกุตตรธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จัตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม โสฬสมังคลัญเจวะ นวโลกุตตระธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกะเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จัตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จัตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม โสฬสมังคลัญเจวะ นวโลกุตตรธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม โสฬสมังคลัญเจวะ นวโลกุตตรธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จัตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม โสฬสมังคลัญเจวะ นวโลกุตตระธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกะเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม โสฬสมังคลัญเจวะ นวโลกุตตรธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม โสฬสมังคลัญเจวะ นวโลกุตตรธัมมา จัตตาโรมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนี เตปิตกาธัมมขันธา ชกามาวจระเทวา ปัญจทัสสะภเวตพัง ทัสมังสีลเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปาติหาริยัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุ สุราอัฏฐะ ทเวจันโทสุริโยตถา สัตตาสัมโพชังคาเจวะ จตุทัสสะจักวัตติจะ เอกาทัสสะวิสนุราชา สัพเพเทวามังปาลยันตุ ตรีนิสิงเห สัตตนาเค ปัญจเพชลูกันเจวะ จัตุเทวา ชวัชราชา ปัญจอินทรานเมวจะ เอกยักขา นวเทวา ปัญจพรหมาสหบดี ทเวราชา อัฏฐอรหันตา ปัญจพุทธานะมามิหัง จัตุโร นวโม ทเวโช ตรีนิ ปัญจ สัตตะ อัฏฐะ เอกะ ชวัชราชา สัพเพเทวาสัพพโสถีภวันตุเม